แล้วพญาเจ้าจึงได้ถาปนาตั้งนางไว้ในตำแหน่งนางแก้วจอมเมือง คือเป็นใหญ่กว่านางตั้งหลายว่าอัน แต่ตัวแก้วล่านั้น หาได้มีใจยินดีแต่น้อย ในห้องหฤทัย ร่ำร้องหาสามีกาเจ้าอยู่บ่เว้นวาย
อ้ายฟ้าอินเฟือนผัวแปงแห่งข้า อ้ายหลีกหนีหายจากน้องเน่านี้ไปหนไหน สั่งยายเจ้าปี้บ่มาช่วยน้องไทยสักหน่อยว่าอัน
ข้างฝ่ายไอ้ฟ้าอินเฟือนผู้สามี เมื่อเจ้านารียอดสร้อยถูกชิงไปด้วยอาชญาแห่งเจ้าฟ้าดังอัน ด้วยทั้งจิตใจแสนเกียดแค้นนัก แถมทั้งจึงอับอายฝูงหมู่ประชาตีดูหมิ่นตนด้วยสิ้นไร้อันตอบโต้ แต่เบื้องลึกนั้นก็บังเกิดปีติจิ้ง ด้วยเหตุว่า ตัวเจ้านั้นมีใจใฝ่ในการบรรพชาตามฮอยบรมศาสดาเจ้าฮั่นแล นางนาคน้องแก้วล่าเมียแปง ใจอ้ายนั้นมีน้องล่าแต่เพียงผู้เดียว หาได้มีไผ่ไหนเพียบเทียมได้ แต่ฮักเฮาสองนั้นบ่ได้จีรังยั่งยืนจักมีอันพรากจากกันได้อยู่ได้ ตัวอ้ายปี้นี้หันดีแล้วในการบรรพชาจักหามัคคะหนตางไปสู่มหาเนรปานจักดีกว่าจะรือว่าอัน เมื่อทริตริตองพินิจพิจารณาโดยสั้นทีแล้ว อ้ายฟ้าอินเฟือง ก็ลีกเร้นกายาสู่แนวป่าพนากว้าง น้อมจิตตนสู่การบรรพชา ถือศีลธรรมกรรมฐานเป็นสรณะ ไปตราบเสี่ยงอายุไขแห่งตน นางนาฏไทยแก้วล่าจอมเมืองสดับข่าวสารอันสามิกาแห่งเจ้า ออกบรรพชากลางป่าดงไพรดังอั้น ก็แสนสุดปรีดายิ่ง น้อมมโนสำนึกอนุโมทนาในกองบุญอันใหญ่นำนานั้น และเมื่อได้โน้มกายสุดลง ปลงแล้วซึ่งอายุสังขารแห่งตน จึงตั้งสัจจาว่า
หากแม้นจาดหน้า จาดใด อันตัวเฮานี้จักมีบุญก่อเกื้อ พระสมณะเจ้าตนสามิกา ขอเฮือผู้ข้าได้กำจูกันไป จุจาดแด่เตอ สา
ครั้นแล้วนางแก้วล่ามิ่งเมืองนั้นก็ดับจิตสิ้นใจไปในกาลนั้นแล นางเทพยดาตนนั้น เล็งหันอดีตชาตินั้นแล้ว ก็แจ้งในหฤทัย นางจึงได้ยอหัตถาสาธุการว่า
สาธุ สาธุ
ด้วยปิติยินดียิ่งแล้ว แลจึงได้จำแลงแถลงกายตน เป็นกุลธิดานารีน้อย งามจะแล่มแจ่มจ้อยแต่หากดูห่างและชาญฉลาดยิ่งในสรรพทิศ จึงได้เนรมิตให้มีต้นฝ้ายที่ได้ตกดอกออกเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ประดุจยวดมาแต่ฟากฟ้าหัน ทั้งได้ออกเปล่าเล่าขานการอันเป็นมหากุศลยิ่งแล้วแก่หมู่เจ้าเจ้าฟ้าและอาณาประชาราษฎร์ดังผอง ฮือมีมโนจิตตั้งมั่นในการบุญนี้ มีอันห่วมกันแต่งแปลงผ้ามหาจุลกฐินเป็นเก๊า และมีอันน้อมถวายแก่พระมหาเถรเจ้าเป็นที่สุดเสี้ยง การนั้น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทั้งราชวงศาตั้งหลาย มีมนัสในใจหมายมั่น จักได้กองบุญวิเศษนั้น จึงร่วมกันเก็บหามายังเสวตะแก่นฝ้ายสีขาวงาม และให้ได้ฮีดอีดปั่นสางสาวสอดได้ให้กลายเป็นผืนผ้าบริสุทธิ์โดยพลันหัน มาถึงการบัดนี้ ฮีทอยที่นางเทพพยุดาตนประเสริฐนั้น ได้กตาธิการตั้มเปงมา ก็ได้ฮับการสืบเส้นสืบสายมาบอกค่ะ จุมหมู่เจ้าสรีสถานานาอารยะ ผู้ประกอบด้วยมหากุศลจิต ได้ใฝ่หาน้อมนำมายังผืนผ้ามหาจุลกฐินสามัคคี เพื่อถวายวางนบไหว้แก่พระสรีรัตนตรัยผ่องแผ้ว ฝูงหมู่สราจั้งตั้งหลาย ตั้งสลาหีบสลาปันสลาย้อมสลาตัดสลาเย็บ ได้ร่วมกันกระทำการให้บัวระมวลแล้วสิ้นในเพลาวันเดียวนั้น ด้วยพลานิสงส์อันสมณศรัทธาและมหามูลศรัทธาเจ้าตั้งหลาย ได้ร่วมจิตเจตนามหากุศลสร้างสมนำพาณการบัดนี้ ขอจุมหมู่ต้านเจ้าตั้งหลาย จุงได้จื้นสุขถึงสามประการ อันมีพระมหาอมตะเนรปานเป็นที่สุดเสี่ยงแด่เตอ สา
ตำนานจุลกฐิน ในแดนดินล้านนาคนเมือง ปันไฟ สามัคคี ศูนย์ธรรมวัดปันเสา พีสี เทิดไทยองค์ภูมิมหาจักรีภูมิพล